เก็บยางไว้อะ
โอ้โห ไม่ทัน จอดรถปุ๊บเก็บปั๊บ แม่นบอ จอดรถลงมาไม่ทัน จอดรถปุ๊บหายหมดเลย อ่ะเดี๋ยวดู ว่าของใครครับ ท้องรอ เอ่อป้ายอ่ะเป็นป้ายหยุดตรวจคือหยุดตรวจอะไรครับ เออเดี๋ยวลืมไปฉายแป๊บ เอาเอาฉายในกระเป๋าให้หน่อยดิ ไปฉายไปฉายอยู่ในกระเป๋าอะ กระเป๋าอยู่ในรถอะ อืม ตรงนี้เป็นป้อมเหรอผมไม่เคยมานะตรงนี้ เมื่อกี้มาอาสาถือปอกเป่าเหมือนเดิม นะ เนี่ย เอ่อตรงนี้เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอาชญากรรมครับ ที่ตั้งด่าน แต่แต่มันมันเป็นทางโค้งนะดูมอไซค์ มันมันเป็นทางโค้งมา มาตั้งอยู่เนี่ย ตรงนี้มีสถิติอะไรครับ ที่ตั้งด่าน
มีช่องไหนไม่เห็น
ไม่ทันการ ตรงนี้เป็นป้อมหรือเป็นอะไรครับมีโทรทัศน์มีอะไรด้วย ผม เนาะ
คนนี้เหมือนคนเมื่อคืนเลยที่ไปหนีเราเมื่อคืนเนี่ย นะคะ
พันตำรวจตรีนครราช พลตำรวจตรี กำพล ลีลาประภะประภา ประภาพร
หนีเราเมื่อคืนนี้
ผบก.ชม ครับ
ที่ งานเขาด้วยเนี่ย
อันนี้เป็น
บริษัทโรงงานทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
อันนี้เป็นร้านอาหารหรือเปล่า
เนี่ยน่าจะเป็นร้านอาหารเนี่ย
ใช่ไหม
ร้านอาหารตามสั่งเนี่ยตรงเนี้ยร้านอาหารตามสั่ง
เป็น
ร้านนี้
ทีแรกนึกว่าเป็นป้อมเป็นร้านอาหาร อืม ตุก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 เดี๋ยวตุนเดี๋ยวตุน เออ มาขอใช้พื้นที่ ร้าน ร้านเตี๋ยวตุ๋น นะ เอ้า คนพื้นที่ ดูอยู่ก็พิจารณาเอานะครับ
ตรงนี้มันหน้าห้อง
ว่าร้านร้านค้านี้ ตำรวจมาตั้ง ขอตั้งจุดตรวจ จุดสกัดอะไรไม่รู้ไม่ระบุ เนี่ยร้านอาหารตามสั่ง
ดูเอานะน้องของท่าน อยู่บ้าน เนี่ยหน้าร้านอาหารเลยเนี่ย
มาขอใช้พื้นที่
นะมาขอใช้พื้นที่หน้าร้านอาหารน่ะ นะ ฝากดูลูกน้องของท่านด้วยนะถ้าท่านดูไลฟ์สดของเราอยู่นะ
เพราะว่าเอ่อ ลงมา เก็บก่อนแล้ว
ตรวจสอบลูกน้องของท่านด้วย นี่ ผู้บังคับการจังหวัด ชลบุรีหรือเปล่าเนี่ย
จับปรับแจก
นะ
จับปรับแจก มีคุณธรรมประจำใจบริการประทับใจ
หน้าร้านเลยเนี่ยหน้าร้านเลย
หนองขามปลอดภัย
หน้าร้านอาหารตามสั่ง
หลวงพ่อทรคุ้มครอง
ร้านก๋วยเตี๋ยว
คำสั่งโดยสุดก็มีครับ มีเหมือนเมื่อคืนนี้แหละคำสั่งตัวนี้ แต่ถามว่าทำตามไหมเนี่ย ครับ ไม่เคยทำตาม คำสั่งตัวนี้ด่วนที่สุด ไม่เคยทำตามเลยเนี่ยด่วนที่สุด อันนี้เขาให้ตำรวจอ่านนะครับไม่ใช่ว่าให้ประชาชนอ่าน คำสั่งด่วนที่สุด
คำสั่งผู้บังคับบัญชาเหมือนกับ
ออกเมื่อวันที่สองกุมภาคำสั่งนี้
ท่านออกมาทำไม
แล้วมาตั้งทำไมเนี่ย จริงๆไม่น่าตั้งเอาตัวเนี้ย
กฎหมายของท่านออกมา ตั้งมาที่ ตั้งมา
ไม่รู้เหมือนกันครับผมออกมาจากแคมป์เพื่อนแล้วก็มาเจอเขานะ ก็มาปล่อย เขาจะพาผมไปโรงพักกัน
ขึ้นเท่าไหร่
เขาว่าร้อย
ดูเอานะคะลูกน้องของท่านนะดูเอานะคะ เนี่ย หน้าร้านอาหารเขาเลยอ่ะ
อ่ะ คนพื้นที่ ดูเอาครับ ว่าเจ้าของร้านนี้อนุญาตให้ตำรวจมาตั้งด่านในร้านได้ ดูเอาครับ เนี่ยมันเป็นทางโค้งนะ เห็นป่ะเป็นโค้งคอสะพานแล้วเป็นโค้งมา แต่จอดรถปุ๊บ ไม่ทันนี่นี่เลย <laughs> ไม่ทันเปิดกล้องเก็บ หมดแล้ว นะ ร้าน ตุ๊กตุ๊ก เตี๋ยวตุ๋น ตำรวจตั้งเต็นท์ในร้านเลย ใช้พื้นที่เอกชน ตั้งเต็นท์เนี่ยตั้งเต็นท์ในร้านเลยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ ตรงนี้มีอุบัติเหตุ หรือมีเหตุอาชญากรรม มากน้อยแค่ไหน อย่าให้ถามเลย ถามก็ไม่มีใครตอบหรอกเชื่อผมดิ <laughs> รถบรรทุกส่วนบุคคล นะครับ ดูอ่ะ ดูป้ายทะเบียน ถ้าเป็นประชาชนก็โดนแล้วเนี่ย ป้ายทะเบียนเลือนลาง อ่ะ อะไรครับรถคันนี้ผมไม่รู้รถใครนะกำลังขนอุปกรณ์อยู่ ป้ายภาษีอยู่ไหนครับ อ่าตำรวจจราจร ผมขอใครเขียนไม่สั่งรถคันนี้คันได้ไหมครับ ฮะ นะครับ ผมให้เขียนไปสั่งรถคันนี้
ได้ได้เดี๋ยว
อ่ะโอเค ผม เอ่อรถคันนี้ขนอุปกรณ์ การตั้งด่านนะครับแต่ป้ายภาษีไม่มีนะฮะ ป้ายภาษีไม่มี นะครับ รถบรรทุกส่วนบุคคล ผมร้องขอแล้วนะครับถ้าไม่เขียนให้ผม ละเว้นนะครับ เออ เอาแล้ว รถใครก็ต้องระบุด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ขนอุปกรณ์อยู่ ตอนนี้กำลังขนอุปกรณ์ขึ้นรถคันนี้ไม่เสียภาษี ไม่มีป้ายภาษี นี่ครับ ไม่มีป้ายเสียภาษีเลย ทาทา ผอพึ่งรอเรือห้าหกหกสี่ ชลบุรี นี่ครับผมร้องขอแล้ว ว่าเดี๋ยว เขียนใบสั่งก็ ต้องระบุผู้ขับขี่ด้วยนะครับ จะมาอ้างว่ารถไอ้นี่ไม่ได้เพราะกำลังขนอุปกรณ์อยู่ รถขนอุปกรณ์ ไม่รู้รถใคร เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูว่าใครขับออกไป นะครับ มาช้าดีกว่าไม่มา อ่าเขาบอกว่าจะเขียนใบสั่งให้ให้ ผมจะดู เดี๋ยวผมจะ ให้ดูว่าใครขับรถคันนี้ออกไป ไม่รู้ว่ารถอาสาหรือรถตำรวจนะ
ที่ร้านมาเก็บไว้จัง ไม่ได้ของ
รถ คันนี้รถใครกันเนี่ย
รถของ คนอย่างนี้เหรอ
ฮะ รถใครรถอาสา อ่านี่เอ่อคนนี้เป็นเจ้าของรถนะครับยอมรับเป็นรถอาสา
เดี๋ยว รถยี่ห้ออะไรมั้ง
ทาทา
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวก็เดินก่อนนั่นนะ ตาก็ไม่ค่อยดีเลยเนาะ รถ ทาทาเนาะ ยี่ห้อทาทา หมายเลขทะเบียนเลยนะปล ห้าหกปลห้าหกหกสี่ ห้าหกหกสี่นะชลบุรีนะ ชลบุรี ป้ายขาวนะ ข้อหา และป้ายภาษีนะ
ครับกำลังเขียนใบสั่งรถขนอุปกรณ์อยู่ นะครับ เอ่ออาอาสาคนนี้ รับเป็นเจ้าของรถ
เก้านะ สองร้อย
ใบสั่งเลขที่เท่าไหร่ครับ ผมไม่ผมไม่ได้ถ่ายนะ ขอใบสั่งเมื่อกี้เลขที่อะไรครับ
ดูดูบัตรตรงนี้ครับ นี่เนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็มี
เอ่อเอ่ออันเมื่อกี้ใบที่เขียนเมื่อกี้ เลขที่ระดับ
เล่มที่เลขที่
สิบห้า
สิบห้าปรวิทธิวงศ์
สามเอ่อสามสามสาม
ติด นั่น
สาม
สามสาม
สามแปดสามเก้าสามแปดเก้าหนึ่ง
เก้า
อ๋อ
สามแปดเก้าสามหนึ่งเก้า
โอเคเลขเอ่อเลขที่สิบห้า
ครับ
ครับผม มันมีอยู่ในในเสียงเนาะ แต่เราไม่ได้ถ่าย รถ รถอาสา ขนอุปกรณ์ แต่ อาสาเหลือกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสาม อาสาหายไหนหมดไม่รู้ หนึ่งสองสาม เจ้าที่สี่ แต่ตอนนี้ตอนนี้เลิกด่านแล้วด่านเลิกแล้วไม่รู้ว่าหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้ นะ
อาสาหายหมดแล้ว
หมดแล้ว
แล้วมีคนส่งคลิปมาด้วยนะ ว่าอาสาดื่มเบียร์ แต่ไม่รู้ว่าคนไหน
ไม่มีหลักฐานนะอย่าพูด เข้า เข้าเสียง โอเคครับตอนนี้กำลังเก็บของอยู่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อ่าเดี๋ยว ดูหน้าทีมงาน เพราะกลางคืนผมไม่มาคนเดียวอยู่แล้ว อ้าวอันนี้ไพวัน
สวัสดีครับ
อ้าววัฒนา
สวัสดีค่ะ
อ่าสายันจันทมูล ครับ
วันนี้มากับ
วันนี้มาสี่คนครับ
พี่สายัน มากับพี่สายัน มากับพี่สายันนะคะ
จะปิดไลน์แล้วไฟมันเข้ามาดูช้าจังวะเพื่อน <laughs> โอเคครับขอ
ไพวัน
จบไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
มากับพี่พนานะคะ สวัสดีค่ะ